การดำเนินงานของภาครัฐในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น มีผลต่อทัศนคติของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทั้งทางตรงและทางอ้อม จากการสัมภาษณ์กลุ่มผู้ให้ข้อมูลสำคัญที่เคยเป็นผู้เห็นต่างจากรัฐเนื่องจากสูญเสียบุคคลในครอบครัวจากเหตุการณ์ความไม่สงบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พบว่าปัจจุบันเห็นด้วยกับนโยบายของรัฐในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยส่วนใหญ่เห็นถึงความตั้งใจของเจ้าหน้าที่รัฐในการมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง โดยผลสำรวจทัศนคติของประชาชนต่อการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่า อันดับหนึ่ง เห็นด้วยต่อการไม่ใช้ความรุนแรง การบังคับใช้กฎหมายตามแนวคิดสันติวิธี อันดับสอง ส่งเสริมปลูกฝังบุตรหลานหรือคนในครอบครัวให้แก้ไขปัญหาด้วยการไม่ใช้ความรุนแรงตามแนวคิดสันติวิธี อันดับสาม ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐและปฏิบัติตามกฎระเบียบที่รัฐบาลกำหนดในการสร้างความสงบสุขในชุมชน อันดับสี่ เห็นด้วยต่อมาตรการป้องกันและปราบปรามภัยแทรกซ้อน และอันดับห้า เห็นด้วยต่อมาตรการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ผลสำรวจทัศนคติของประชาชนต่อการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น สะท้อนให้เห็นว่าทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการป้องกัน เป็นหูเป็นตา สนับสนุนการให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อภาครัฐในการดำเนินงาน อันนำมาซึ่งความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน